ลูกค้านี่ในตะกร้ามีโซ่ราวลิ้นด้วยนะนี่นะคะ ในตะกร้าจะมีเป็นแบบว่างานโซ่ราวลิ้นนะลูกค้านี่ ใครที่แบบว่าโซ่ราวลิ้นเก่าโซ่ราวลิ้นขาดนะคะ โซ่ราวลิ้นแบบว่ามันพังแล้วมันยานแล้วหนูมีหลายเบอร์นะ อันนี้จะเป็นงานแปดสิบสี่ข้อนะคะ ลูกค้าแล้วก็ แปดสิบหกก็จะเป็นตัวนี้ แปดสิบหกแล้วก็แปดสิบแปดนะคะนี่ ลูกค้าเขาใช้ของอะไรกันบ้างหนูก็ไม่รู้นะว่ามันแตกต่างกันยังไง แล้วก็โซ่ราวลิ้นเก้าสิบข้อนะคะ ที่จริงอะมันจะมีเป็นแพ็กเกจด้วยนะ นี่ที่จริงอะมันจะเป็นแพ็กเกจแบบนี้นะคะ ลูกค้าแต่ว่ามันแบบว่าแพ็กเกจมันหายอะลูกค้ามันไม่รู้ว่ามันไปไหนมันมันขาดอะมันก็เลยเป็นแบบนี้นะ แต่โซ่ราวลิ้นข้างในก็ยังปกติดีนะคะ พี่ๆแค่มันไม่มีแพ็กเกจมันก็เลยได้เป็นในราคาโละนะขอคนเข้าใจนะคะ ใครที่อยากได้ลูกค้างานโซ่ราวลิ้นราคาเบาๆโหร้อนมาก งานแบบโซ่ราวลิ้นราคาเบาๆราคาประหยัดราคาหลักสิบนะคะ ลูกค้าจิ้มดูที่ตะกร้าเหลืองด้านล่างซ้ายมือได้เลย บอกเลยรับประกันได้สินค้าดีราคาถูกคุณภาพดีนะคะ แค่แพ็กเกจมันไม่มีเท่านั้นเองนะ ใครสนใจจิ้มที่ตะกร้าได้เลยค่ะ